1 ปีหลังจากสงครามยุทธหัตถี ช้างที่พระองค์ทรงเมื่อทรงได้รับชัยชนะนั้นล้มลง ในวันที่สัตว์ตัวนั้นตาย พระองค์ทรงโทมนัสอย่างหนัก ตรัสว่าบิดาของพระองค์สิ้นแล้ว พระองค์มีพระราชโองการให้บรรดาไพร่ฟ้าและชนชั้นนำในพระราชอาณาจักรไปถวายสักการะช้างนั้น ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงได้นำช้างนั้นออกไปนอกเมืองสู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำ พวกเขาได้วางซากนั้นไว้หน้าวัด ซึ่งมีรูปเคารพชื่อเดียวกัน รูปเคารพทั้งหมดภายในวัดมีขนาดเท่าคนจริงและทำด้วยสำริดล้วนปิดด้วยแผ่นทองขนาดเท่าเหรียญ4เรียว ซึ่งพระเจ้าแผ่นดินมักเสด็จไปสักการะเป็นประจำ และในบันทึกยังกล่าวต่อไปอีกว่า พวกเขาตั้งปรำใหญ่ทำด้วยผ้าแพรดามัสกัสสีน้ำเงิน คลุมร่างช้างไว้ และผ่าเปิดช่องท้องของสัตว์ตัวนั้น หลังจากพวกเขานำเครื่องในของมันออกมาหมดแล้ว พวกเขาจึงดองมันด้วยยาขี้ผึ้งหอมระเหย วางดอกไม้และดอกกุหลาบ